หมูพิมพ์ผกาโผล่อีกกลางไอจีไบรท์หลังโพสต์คลิปทิมพิธาร้องเพลงกลางรายการ เรียกได้ว่ากระแสตอนนี้มาแรงไม่แพ้ซุปตาสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้คะแนนเสียงจากประชาชนถึง สิบสี่ ล้านเสียง ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถูกจับตามองเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะทำอะไรและไปที่ไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูปล่าสุดทางด้านทิมพิธาได้ไปออกรายการเรื่องเล่าเช้านี้ โดยมีสรยุทธสุทัศนจินดา และไบร์ทพิชยทันเป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำเอาไลฟ์สดแทบแตก มียอดคนดูถล่มทลายกว่า สามแสน คนเลยทีเดียว ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของรายการเลยก็ว่าได้ หลังจบรายการทางด้านไบร์ทพิชยทันได้ออกมาโพสต์คลิปของทิมพิธา โชว์ดีดกีตาร์ร้องเพลงในรายการ โดยทางด้านไบร์ทพิชยทันได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าคืนนี้ขอหอมเวอร์ชั่นคุณพิธา แฮชแท็ก กรรมกรข่าวคุยนอกจอ แฮชแท็ก เรื่องเล่าเช้านี้ ซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกาเข้ามาคอมเมนต์ไบร์ทพิชยทันหลังโพสต์คลิปทิมพิธา โดยทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกาไม่เคยทำให้ผิดหวัง เข้ามาคอมเมนต์กลาง ไอจี เอาไว้ว่า เขิน พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจ